วันนี้ลูกเรานะเราบอกว่าถามว่าจะแต่งงานยังลูกเราจะ25แล้วบอกอะไรยังยอ30จะแต่งยังยังยอเอ็งมีแฟนยังวะเนี่ย ยังต้องถามเลยเอ็งเป็นผู้ชายแท้ไหมวะถ้าเป็นจะได้แต่งให้สักทีหนึ่งผมว่าท่านพี่น้องวันนั้นจะบังคับลูกชายแต่งนะขออนุญาตไปหายแล้วผู้ใหญ่จัดการได้หมดแล้วไอ้ลูกชายว่าไปบอกกับมะมันว่าอะไรนะ ย่อให้แต่งก็แต่ง แต่ถ้าให้เลือกได้ ลูกบอกขอเรียนก่อนอัลลอฮ์ลูกเราจะเรียนถ้าเป็นเราเนี่ยนะมาถามแต่งนะจ้ะได้เลยใช่ไหมล่ะฉะนั้นถ้าถามว่าเรากับเด็กเด็กเขาอยากเรียนเราก็ปล่อยให้เรียนไปแต่เวลาลูกสาวถามว่าแต่งไหมแล้วแต่ยอเอาแต่งเลย ไม่ต้องไปนั่งห่วงจะไปไหนมาไหนอะไรประมาณนั้นวันนี้ท่านพี่น้องไม่ต้องไปแคร์ไม่ต้องไปกลัวว่าอะไรนะอายุเพิ่ง18เองอายุเพิ่ง20เองมันรักกันหรือเปล่ามันชอบกันหรือเปล่าผมน่าจะแต่งงานอายุห่างกันกับภรรยานะน้อยกว่าอาจารย์ภักดีกับอาจารย์ดารินเลยนะพี่ดารินอายุห่างกันเท่าไหร่20 ปีเดียวกัน <laughs> ดังนั้นถึงบอกว่าถ้ายิ่งแต่งและอายุห่างกันและอายุแบบเกิน10 ปีขึ้นนะ ชีวิตมันค่อนข้างจะมีอะไรมีความสุข แต่ถ้ารุ่นเดียวกันนะก็ดีดีคนละแบบแต่แล้วแต่ใครจะเลือกใครแต่งเท่ากันก็ว่ากันไปนะครับ